คือเธอที่สุดความปัง ชาวเน็ตชมมาริโอญาญ่า ทำไมเพิ่งมาคู่กัน ยิ่งฉายยิ่งปัง สำหรับคือเธอ ละครโรแมนติกดราม่าสุดเข้มข้น ที่นำแสดงโดยมาริโอเมาเร่อและญาญ่าอุรัสยา ที่ acting เทพทั้งคู่ทำเอาคนดูอินตามแบบสุดๆ ช่วงดราม่าก็แทบจะเป็นไบโพล่าไปด้วย เวลารักกันก็จิ้นฟินจิกหมอนขาด เล่นเอาชาวเน็ตรายหนึ่งถึงกับบอกว่าเคมีดีมากอยู่ช่องเดียวกันมาตั้งนมนาน ทำไมถึงเพิ่งมาเล่นละครด้วยกัน และบอกเลยว่าความปังของ คือเธอ ไม่ใช่แค่จะตกแฟนแฟนในไทยเท่านั้น เพราะยังโกอินเตอร์ไปไกลในหลายหลายประเทศทั่วเอเชีย เช่นในอาเซียน ก็ขึ้นท็อปของ Netflix หลายประเทศ เช่นอันดับ 1 มาเลเซีย อันดับ 5 อินโดนีเซีย เวียดนาม และเป็นละครต่างประเทศเรื่องเดียวที่ติดท็อป 5 ซึ่งแฟนๆละครชาวจีนคอมเมนต์มากที่สุด แม้ไม่มีการโปรโมทใดๆ และยังขึ้นเทรนด์ในแอปโลคลับด้วย แสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่แหละคือผลลัพธ์การจับคู่ที่ไม่ซ้ำซากเดิมๆ ซึ่งจะสามารถสร้างความแปลกใหม่ และดึงเสน่ห์ของนักแสดงออกมาได้ดีเยี่ยมแบบนี้ ช่อง 3 คืนฟอร์มแล้ว ปรบมือให้รัวๆจ้า